และสิ่งที่ตอนนี้ที่เรากำลังกังวลก็คือการฟื้นการท่องเที่ยวเพราะว่ารายได้ท่องเที่ยวกับประเทศไทยเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจแต่กำลังกลับมาเจอการระบาดของโรคฝีดาษลิงเรื่องนี้ผู้เกี่ยวข้องในวงการท่องเที่ยวก็เป็นกังวลอยู่นะครับ นายยุทธศักดิ์ สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับก็บอกว่าจากการสอบถามไปยังสำนักงานททท.ใน ยี่สิบเก้า ประเทศเนี่ยนะฮะบอกว่าการพบผู้ป่วยฝีดาษลิงในประเทศไทยเนี่ยยังไม่กระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าททท.ก็มอนิเตอร์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดละขณะเดียวกันภาครัฐก็ต้องการให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็เพิ่มการระมัดระวังต่อเนื่องด้วยครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการพูดคุยกับสายการบินทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพื่อจะทำโปรโมชั่นส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็หาแนวทางเพิ่มเที่ยวบินเพื่อรองรับผู้โดยสารเข้าประเทศไทยมากขึ้นนะครับข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยเขาประเมินว่าคือถ้าไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ไฮซีซั่นปีนี้นะฮะจะมีที่นั่งเที่ยวบินแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสอง แต่ว่าเป้าหมายของททท.ต้องการเพิ่มอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยได้ถึง สิบ ล้านคนเพราะตัวเลขล่าสุดก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ห้าหมื่น คนต่อวันหรือมากกว่า หนึ่ง ล้านต่อเดือนเพราะฉะนั้นทั้งปีนี้มีหวังเป็นไปได้สูงว่าจะเข้าได้ถึง